วันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับเจ้าตัว Moab All-In-One Shelter จาก Grand Trunk นะครับ ที่เห็นในมือผมมันก็คือแพ็กเกจของเจ้าตัว Moab All-In-One Shelter ข้อดีของมันนะครับ หรือฟังก์ชันของมันคืออะไรนั่นแหละครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ข้างหลังผมนี่เอง มันคือ tarp ครับ เป็น tarp ที่เป็นเปลได้ในตัว ฟังไม่ผิดแล้วครับ tarp ตัวนี้สามารถทำเป็นเปลนอนเล่นได้ ยังไงนั่นแหละครับ ตัว tarp ตัวนี้ด้วยวัสดุฟังก์ชันของเขาเนี่ย มันจะเป็นตัวผ้าที่เคลือบสารกันน้ำ ฉะนั้นมันสามารถกันฝนกันลมได้สนิท ไม่ว่าเราจะกางเป็น tarp ในลักษณะแบบนี้ ตัวความยาวความกว้างของเขาอ่ะจะอยู่ที่กว้าง สอง เมตรครับ ความยาวอยู่ที่ สาม เมตร ฉะนั้นมันเป็น tarp ที่สามารถครอบคลุม เวลาเราจะนอนเปลหรือว่าเป็น tarp สำหรับเวลานั่งเล่นใต้ร่มไม้หรือใต้ฝนได้เลย เราสามารถใช้งานได้ง่ายมาก ในตัวแพ็กเกจของเขานะครับ นอกจากตัวก้อนเจ้าตัวเนี้ยในนี้ยังมีถุงสมอบก อย่างนี้นะครับ เขาจะให้สมอบกมาทั้งหมด สี่ ตัว เราจะสามารถดัดแปลงตามมุมต่างๆ ได้ทั้งหมด สี่ มุมหลักๆ ที่เรามีสมอบกให้ แต่ถ้าเกิดว่าหลายๆ คนมีสมอบก สมอบกเพิ่ม สอง ตัว สี่ ตัวแล้วแต่ข้อดีของตัวนี้ครับ ตัว Moab บริเวณมุมของเขา ทั้ง สี่ มุมจะมีเชือก ให้ในตัว และก็ไม่ใช่แค่ สี่ มุมนี้นะครับ ตรงกลาง และก็ด้านข้างอีก สี่ มุม รวมทั้งหมด ตัว All-in-One Shelter เนี้ยจะมีทั้งหมด แปด มุม ซึ่งเชือกพร้อมครบให้ทั้งหมด แปด มุม เราจะดัดแปลงเป็น flysheet ลักษณะไหนก็ได้ เป็น tarp กางยาวๆนั่งเล่นก็ได้ เป็น flysheet สามเหลี่ยมสำหรับเปลก็ได้ หรือที่มากไปกว่านั้น เราสามารถดัดแปลงเป็นเต็นท์ขนาดเล็ก ไว้สำหรับเดินป่าพกพาได้ในกรณีฉุกเฉินได้ครับ ตัวผ้าเขาเนี่ยกันฝนได้ร้อยสนิท อ่าแล้วก็ตัว ผ้าเขาครับ มันยังเป็นวัสดุที่แข็งแรง สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า สองร้อย กิโล เพราะอย่างนั้นเองครับ เขาสามารถทำเป็นเปลได้ อย่างที่ผมกางให้ดูนะตอนนี้ครับ เราจะกางเป็นลักษณะเหมือน tarp ไว้ก่อน อันนี้ผมจะพับครึ่งไว้ จริงๆเนี่ยเราสามารถ คลุมมาแบบนี้ และบริเวณมุมที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ดึงเชือกออกมา ขึงสมอบกให้เป็นลักษณะ tarp สามเหลี่ยม เข้าไปนั่งเล่นนอนเล่นได้ หรือว่ามีเปลสามารถผูกเปลไว้ตรงกลาง นอนเล่นใต้ฝนใต้แดดได้สบายๆ เหมือนตอนนี้ครับ แดดกำลังร้อนๆเลย เราก็สามารถคุมเพื่อกันแดดได้ เดี๋ยวทีนี้มาดูกันครับว่าเจ้าตัว Moab ตัวเนี้ยมันเป็นเปลมันหน้าตายังไง มันใช้งานยังไง พอเราแกะตัวถุงเขาออกมาครับ เห็นหลักๆเลยเขาจะมี carabiner หัวท้ายให้ สอง มุม อันเนี้ยจะเป็น สอง มุมของหัวเปลและท้ายเปลได้เลย สลับฝั่งก็ได้แล้วแต่เรา มันเป็น เขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของ Grand Trunk อยู่แล้ว ตัวเปลของเขาเนี่ยจะมี carabiner ให้หัวท้าย เราสามารถไปเกี่ยวใช้งานกับ trunk strap ที่เรามี หรือว่าสามารถผูกเชือกเงื่อนเป็นลักษณะคล้องเพื่อจะคล้องตัว trunk strap ตัวนี้ได้ นี่ครับ พอเราแกะมานี่ครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ แน่นอนครับไม่ได้มีอะไรมากเลย carabiner ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวตัว trunk strap แล้วก็แขวนเป็นเปลให้ลองดูกัน นี่นะครับ เราก็มี trunk strap อยู่แล้ว ผูกกับต้นไม้ เราตัว carabiner เนี้ยเกี่ยวลงไปตามช่องของ trunk strap ได้เลย ยังไม่ต้องกำหนดก็ได้ว่าจะเกี่ยวช่องไหน เดี๋ยวเราสามารถปรับได้ทั้งสองฝั่ง แล้วเราก็ไปแขวนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน และนี่ก็ครับเราก็แขวนในลักษณะของเปออกมาเรียบร้อยแล้ว แน่นอนครับมันจะเหมือนเป Grand Trunk ในหลาย ๆ รุ่นที่เคยใช้งานเลย แต่อย่างที่บอกครับตัววัสดุมันแตกต่างไปมากกว่านั้น ตัวผ้าของเขาเนี่ยเป็นผ้าที่เคลือบสารกันน้ำฉะนั้นมันสามารถปรับเปลี่ยนเป็น flysheet ได้ หรือเป็นเปลักษณะแบบนี้ได้ ที่มุมที่ผมบอกเขาจะมีเชือกให้ทั้งหมด แปด มุมหลัก ๆ สามารถจะดัดแปลงเป็นอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองนั่งบนเปตัวนี้ดูเนี่ยครับ สามารถนั่งใช้งานนอนเล่น เวลากลางวัน เวลากลางคืนสามารถนอนเป็นเปจริงจังได้ ใช้งานได้เหมือนเปปกติทั่วไปเลย ไม่ว่าจะนั่งเล่นนอนเล่น รับน้ำหนักได้ มากกว่า หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลคนตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับว่าตัวผ้าจะมีความเสียหายนี่ครับ เป็นเรียกว่าเป็น item อุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะพร้อมครบครันในหนึ่งตัว จริงๆเป็น item rare item ที่หลายๆคนนะครับ ผมแนะนำควรจะมีพกติดกระเป๋าติดรถติดตัวไว้ในกรณีฉุกเฉิน คุณจะกางเป็น flysheet ก็ได้ หรือคุณอยากนอนเล่นเอาออกมากางบนเปลก็ได้ เท่านั้นเองไม่ยากเลยสำหรับ Moab All-In-One Shelter จาก Grand Trunk ครับ